ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ
สตาร์ท
สตาร์ทแล้วนะกำลังเริ่ม
3 2 1 action
เย้ เสียงเลย
เย้
เย้
0 เริ่ม
เอาเย้ เย้สวัสดีทุกคนเลยตบมือ อ้าววันนี้ฝากของแพงนะข้อนี้แพงมากเลยแล้วเนี่ยเด็กรอบสดก็เป็น Data ของแพงให้เลยนะคุณรู้ไหมคำว่าเวียนว่ายตายเกิดอะจริงๆแล้วก็คือการเวียนว่ายอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ฟินไม่ชอบแล้วก็เศร้าเสียใจกังวลหรือว่าสงสัยหรือว่าใดๆก็ตามที่เป็นอารมณ์ที่ทำให้คุณไม่มีพลังนั่นแหละนี่แหละคือเวียนว่ายตายเกิดของแท้เนาะถ้าคุณอยากไปเกิดใหม่จริงๆไปฟังได้นะคะเกิดใหม่อมตะนะหรือว่าเป็นคลาสเกิดใหม่ไปไพศาลก็ได้เนาะคุณก็คือจะไม่อยู่ในวังวนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าแปลว่าอะไรเจอเรื่องเดิมเจอเหตุการณ์เดิมๆผู้คนมาพูดแบบเดิมอีกแล้วฉันอะไรวะตอนนี้ผ่านไม่ได้เจออีกแล้วแบบเดิมๆนะนี่แหละเขาเรียกว่าวังวนนรกนะก็คือการเวียนว่ายตายเกิดของแท้